มีคำถามมานะครับว่าซื้อปืนมาใหม่นะครับ ขึ้นลำยาก ดึงสไลด์ไม่ไปนะครับผมจำเป็นจะต้องเปลี่ยนสปริง recoil ไหมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับคำตอบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shooting Sundae ยิงกันเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่วงแต่งเพิ่มเติมของนะครับ ก็กลับมาพบกับเจ้า Kimber T-Max ทู นะครับผมเป็นทรงปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็จับปืนทุกครั้งนะครับ เคลียร์ปืนนะครับ ตรวจสอบในรังเพลิงนะครับ ค้างสไลด์ไม่มีลูกนะครับ ไม่มีแม็กนะครับ ลั่นไกทิ้งนะครับ โอเค ปืนเคลียร์นะครับ ก็ก่อนอื่นเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเจ้าสปริง recoil นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ก่อนอื่นผมขอแบ่งปืนออกมาเป็น สาม ประเภท สาม การใช้งานแล้วกันนะครับ ประเภทแรกคือสำหรับคนที่ใช้ปืนสำหรับเฝ้าบ้าน ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับผม ประเภทที่สองคือเจ้าหน้าที่นะครับ ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ประเภทที่สามคือสำหรับนักกีฬาที่ใช้ยิงแข่งขันนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ประเภทแรกคือสำหรับป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ใช้ปืนเฝ้าบ้านหรือยิงป้องกันตัวนะครับผม กลุ่มเนี้ยปืนที่มาจากบริษัทนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย อ่ะ อันเนี้ยของผมอะเดิมๆเลย ไม่มีได้ไปเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ เดิมๆเลย มีแค่ประกับที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ อ่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยสปริงจะค่อนข้างแข็ง ต่อให้เราง้างนกนะครับ ก็คือยังแข็งมาก ตัวสเปคของสปริง recoil เราสามารถดูได้จากคู่มือหรือเว็บของทางผู้ผลิตนะครับ ตัวนี้ถ้าทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ห้า นิ้ว full size ตัวเนี้ยสปริง recoil ของมันนะจะอยู่ประมาณ สิบแปดจุดห้า ปอนด์นะครับผม ก็คือว่าก่อนอื่นสำหรับคนที่บอกว่า อุ้ยมันขึ้นลำยากจังเลย จริงๆของผมก็ถือว่ายากนะ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดดูปืนแข็งนะ เขาใช้แค่สองนิ้วก็ขึ้นลำได้ละ ของผมเนี่ยไม่ไปนะครับ โอเค อ่าถามว่าทำยังไงให้มันขึ้นลำง่ายขึ้น ถ้าเกิดเป็นปืนที่ใช้สำหรับเฝ้าบ้าน หรือใช้ในการยิงป้องกันตัวป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ผมแนะนำว่าสปริง recoil ไม่ควรเปลี่ยนนะครับ ควรเปลี่ยนต่อเมื่อมันเกิดการชำรุดการล้าเท่านั้น เพราะอะไร เพราะส่วนใหญ่เนี่ยการยิงป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยเราจะใช้ตัวลูกที่เป็นลูกมาตรฐาน ลูกกระสุนที่เป็นลูกกระสุนมาตรฐานนะครับ หรือง่ายๆก็คือว่าเป็นลูกที่มีแรงดันสูงตามมาตรฐานของปืนที่กำหนดไว้ ดังนั้นปืนที่มาจากโรงงานส่วนใหญ่จะถูก fitting หรือปรับจูนมาให้ใช้กับกระสุนมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้นเราไม่ควรไปเปลี่ยนนะสปริง recoil ถ้าเกิดใช้แค่เฝ้าบ้านซื้อมาเก็บอะไรนะครับผม อ่ะ แต่ว่าทำยังไงล่ะ จะให้สไลด์มันนุ่มขึ้น มีวิธีการนะครับ หนึ่ง ค้างสไลด์นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อให้สปริงเนี่ยมันยืดจนสุดนะครับ หดจนสุดนะ อ่ะ ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง คืน สไลด์ก็จะนุ่มขึ้นนะครับ วิธีที่สอง คือทำการยิง run in คำว่า run in ก็คือการยิงลูกกระสุนนี่แหละ ก็คือส่วนใหญ่นะครับ เขาจะใช้ลูกจริงในการ run in นะครับผม ซึ่งผมมองว่ามันเปลืองค้างไว้แบบเนี้ย ก็ประหยัดกว่าเยอะเลยนะครับผม แต่ถามว่าการค้างหรือการ run in เนี่ยทำให้มันนุ่มแบบเห็นได้ชัดไหม อันนี้ต้องตอบเลยว่าไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับ ก็คือนุ่มขึ้นดีขึ้น แต่ไม่ได้นุ่มแบบปืนแข็งนะครับผม ดังนั้นคนที่ ใช้ปืนเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าควรไปฝึกใช้ปืน เพื่อหนึ่งการดึงสไลด์ของเราจะได้ไม่บาดเจ็บ ไม่ใช่เอามือไปบีบอย่างนี้นะ อ่ะ ดึงสไลด์เราจะได้ไม่บาดเจ็บนะครับ สอง เวลาเราไปฝึกยิงหรือฝึกซ้อมเนี่ย เราก็จะได้รู้แรง recoil ของมัน ถึงคราวใช้จริงๆ จะไม่ตื่นเต้นตกใจนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้ดูตัวเนี้ย เป็นตัวที่เดิมๆนะครับ ถามว่าแข็งไหม อ่ะ ลองลั่นไกทิ้ง ก็พอสมควรนะครับ ก็ยังแข็งอยู่ ให้กะประมาณก็น่าจะลงมาประมาณ สิบแปด ปอนด์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับว่า ถ้าเกิดเป็นปืนที่เขาแต่งมาแล้ว อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็คือของพี่สาวนะครับ เป็นปืนบูนะครับ ตัวที่แต่งมาแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ปืนก่อนนะ เมื่อกี้เคลียร์ไปแล้วแหละนะครับ อ่ะ เช็คในรังเพลิงไม่มีลูกนะครับ ไม่ได้ใส่แม็กนะครับ อ่ะ อันเนี้ยผมใช้สองนิ้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวง้างไกลก่อนนะ จะได้เท่าเทียม เนี่ย ใช้สองนิ้วได้เลย กริปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยเบากว่าเยอะเลยนะครับ เพราะเป็นปืนที่แต่งมาสำหรับการแข่งขันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับผม อ่ะ วางไว้ตรงนี้นะครับ ลั่นไกทิ้งนะครับ ปืนเคลียร์ อ่ะ กลุ่มต่อมานะครับ เป็นกลุ่มที่สองคือเจ้าหน้าที่นะครับ กลุ่มเจ้าหน้าที่หรือผู้ที่จำเป็นต้องใช้ปืนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ อันเนี้ยสปริง recoil สามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ เพื่อความสามารถหรือความได้เปรียบหากเราจำเป็นจะต้องต่อสู้กับคนร้ายนะครับผม บางคนเนี่ยอาจจะลดน้ำหนักของสปริง recoil ลง อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้ สิบแปด ใช่ไหมครับ ตัวนี้คือ สิบสี่ ปอนด์นะครับ อ่ะ เขาจะบอกเลยว่าเป็น reduce power for จุดสี่ห้า caliber นะครับ หรือถ้าเป็นถ้าเป็นจุดสามแปด หรือ เก้า มม เราจะเห็นเลยว่าเป็น factory standard นะครับผม สิบสี่ ปอนด์เนี่ย เก้า มม ตรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย เป็น standard นะครับ อ่าหรือจะเป็นตัวนี้เราจะเห็นความต่างนะครับ ตัวเนี้ยมาแค่สปริงล้นๆนะ แต่ตัวเนี้ยมันจะมาพร้อมกับตัวสปริงเข็มแทงชนวนด้วยนะครับเนี่ยเป็นสปริงตัวเล็กนะ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ สิบสอง ปอนด์นะครับผม เขาจะไม่บอกเลย เขาจะบอกว่า reduce power อย่างเดียว ใช้ได้สำหรับจุดสี่ห้า เอ ซี พี แล้วก็จุดสามแปดและ เก้า มม นะครับ ก็คือว่าเป็น reduce power ก็คือลดลง แต่สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะยิงทั้งกระสุนจริงและกระสุนซ้อมนะครับผม ดังนั้นเราไม่ควรลดสปริง recoil ของมันเนี่ยให้เบาเกินไป เพราะว่าการลดสปริง recoil ให้เบาเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้หนึ่งเลย สไลด์ถอยกลับ แล้วปิดไม่สนิทนะครับ เพราะว่าแรงของสปริงเนี่ยไม่มี สไลด์ถอยไปแล้วอาจจะค้างอยู่ ปิดไม่สนิทนะครับทำให้เกิดความอันตรายระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ ดังนั้นควรจะเลือกปรับจูนให้เหมาะสม แล้วก็มีการตรวจสอบเปลี่ยนสปริงอยู่เป็นระยะระยะนะครับผม เพื่อให้สามารถใช้งานได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือจำเป็นใช้จริงๆนะครับ อ่ะ กลุ่มสุดท้ายกลุ่มนักกีฬานะครับ กลุ่มนักกีฬาเนี่ย ปืนส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดเราเห็นเลย อ่ะดูตัวอย่างตัวบูตัวนี้นะครับ ปืนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำให้เบามากๆ ใช้สองนิ้วคีบก็ได้ละนะครับ เบามากๆ เพราะอะไร หนึ่งนะครับ เวลาสไลด์ถอยกลับเนี่ย ถ้าเกิดสปริงมันเบานะครับ สไลด์จะถอยกลับได้เร็วนะครับ และสุด ถ้าไม่สุด มันอาจจะเกิดการคาบปลอกนะครับ ไม่สุด สอง เวลายิง ถ้าเกิดสปริง recoil มันไม่หนัก อ่ะ ผมยกตัวอย่างตัวนี้นะ เดี๋ยวผมดึงแล้วผมปล่อยนะ มันเกิดอะไรขึ้น ปืนนะครับ ปืนนะ อ่ะ เดี๋ยวผมปล่อย เนี่ย ปืนมันจะกดหัวลงอย่างนี้นะครับ มันจะกดหัวลงอย่างนี้ ทำให้การจัดศูนย์เนี่ยทำได้ยาก เพราะว่าสปริงมันหนัก เวลามันดีดกลับ สไลด์มันปิดเนี่ย มันก็จะกดหัวลงนะครับ ดังนั้นสปริงที่เบากว่า อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ตัวเนี้ย มันก็จะเลื่อนเปิดจนสุด แล้วก็ปิดไม่เติมนะครับ ดังนั้นนักกีฬาส่วนใหญ่มักใช้สปริง recoil ที่เบา บางคนอาจจะถึง สิบ ปอนด์ สิบเอ็ด ปอนด์เลยก็มีนะครับ สำหรับ เก้า มม ทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะ อ่ะ ถามว่าแล้วดีไม่ดี มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือว่าทำให้เรายิงได้เร็วขึ้น สไลด์ถอยสุด ปิด สไลด์ไม่มีการเติมจัดศูนย์ได้เร็วนะครับ แต่ข้อเสียของมันเลยคือ ปืนอาจจะมีการติดขัด เนื่องจากสไลด์เนี่ย มันปิดได้ช้า ไม่ใช่ปิดได้ช้าสิ สไลด์เนี่ยปิดมามันอาจจะ ปิดไม่สนิท เพราะว่าการ grip บางทีเรา grip สูง นิ้วของเราเนี่ย นิ้วของเราเนี่ยมันจะพาดติดอยู่กับสไลด์นะครับ มันจะเกิดทำให้เกิดความเฉื่อย สไลด์มันอาจจะปิดไม่สนิท เพราะแรงของสปริงมันน้อยนะครับผม ดังนั้น อีกส่วนหนึ่งอ๋อโอเค ผมลืมไป อีกส่วนหนึ่งคือ มันอาจจะทำให้ตัว คันค้างสไลด์นะครับ เกิดการรับแรงขอตรงเตงที่อยู่ข้างในเนี่ย เกิดอาการยืดได้นะครับ อืมแล้วก็ตัวเฟรม ตัวเฟรมก็คือตัวส่วนล่างของมันเนี่ยจะรับแรง ค่อนข้างเยอะนะครับผม บางครั้งเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ปืน ที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ยจะมี buffer buffer ใส่ตรงไหน อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะ จะมี buffer ใส่รองตรงนี้นะครับ นะครับผม ส่วนที่สองสำหรับปืนที่ใช้ในการแข่งนะครับ บาง ยี่ห้อหรือบางรุ่นเนี่ยจะแถมสปริง recoil มาหลายตัว สองถึงสาม ก็มีนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าปืนแต่ละอันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรายิงเพื่อการซ้อมหรือการแข่งขันเนี่ย เราอาจจะใช้กระสุนที่เป็น minor load minor load ก็คือกระสุนแรงดันต่ำ ดังนั้นสปริงที่หนักเกินไปเนี่ยอาจจะเกิดยิงแล้วเกิดการติดขัดได้ ดังนั้นนะครับ เขาก็เลยใช้ สปริงที่อ่อนลงเพื่อยิงกระสุนที่มีความแรงน้อยกว่ากระสุนมาตรฐานนะครับ ถ้าในเมืองนอกเนี่ยอาจจะมีการโหลดกระสุนเองก็แล้วแต่จะจูนเลยว่าสปริงเท่าไหร่ กับกระสุนเท่าไหร่นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมมาลองกันว่า ผมลองเปลี่ยนตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูก่อนดีกว่า ตัวนี้คืออ่ะตัวนี้คือ สิบแปด จุดห้า มาตรฐานนะครับ นี่คือตัว สิบสี่ ส่วนตัวนี้ คือตัว สิบสอง นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองเทียบให้เท่ากันนะ จะเห็นว่าแต่ละอันเนี่ยตัวนี้กับนี่ จะเห็นว่าแต่ละอันเนี่ยมีความยาวไม่เท่ากัน นะครับผม มีความยาวไม่เท่ากัน และอีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่าสปริงที่เป็นสปริง อันนี้ของ Wolf นะ สปริงที่มาตรฐานของมันเราจะเห็นว่าอ่ะเดี๋ยวผมยกเทียบให้ดู ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นสปริงมาตรฐานเนี่ย ซี่ของมันเนี่ยจะเท่ากันเกือบหมดเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสปริงที่ลดน้ำหนักลงเนี่ย เพื่อป้องกันให้ เวลา สปริงหดหมดเนี่ย สไลด์เนี่ยไม่กระแทกกับเฟรมนะครับ เขาก็จะมีการซี่ที่อยู่ตอนท้ายเนี่ยจะถี่กว่าซี่ที่อยู่ตรงปลายลำกล้องนะครับ อ่ะแล้วก็สั้นลงกว่ากันนะครับ จะเห็นเลย เดี๋ยวผมค่อยให้ดูตัวสปริงเข็มแทงชนวนนะ ตัวเนี้ยมันก็เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ตอนถอดนะครับ ให้ดูว่ามีความยาวความสั้นต่างกันยังไงนะครับ ก็เมื่อกี้ลองสไลด์ของตัวเต็มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนดูว่าสปริงเนี่ยพอเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันมีความต่างกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม อันนี้คือตัวมาตรฐานนะครับ ผมไว้ทางนี้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัว สิบสี่ ปอนด์ก่อนนะครับ เราลองมาสไลด์ดูนะ อ่า วิธีใส่ลืมบอก ใส่ด้านที่ถี่นะครับ เข้าไปข้างหลังนะ เข้าไปในสุดนะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว ก็ดีขึ้น ถามว่าแข็งไหม ก็แข็งอยู่นะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง สิบสอง ปอนด์นะครับ โอเค ลั่นไกทิ้งก่อนนะ โอเค ไม่มีผลกับไกนะครับ สปริง อ่ะ สิบสอง นะครับ อันนี้ สิบสี่ นะ สิบสอง นะครับ เนี่ยใช้สองนิ้วคีบได้เลย มือผมมันนะครับ มือเปื้อนน้ำมันนิดนึง ปืนเก็บ ใช้สองนิ้วคีบได้เลยนะครับ แทบจะลื่นเลย เนี่ยครับ โอเค โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ช่อง Shooting Sundae นะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็จะได้มาให้ความรู้นะครับ แชร์ความรู้กันอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ